เช้าวันนั้นอากาศสดใส ฟ้าสีครามแต้มด้วยเมฆบางๆ ลอยเอื่อยเหนือแนวเขา ตาหมาย ชายชรารูปร่างผอมผิวก้านแดด สะพายกระบุงไม้ไผ่ขึ้นบ่า เตรียมตัวเข้าป่าอีกครั้ง เหมือนเช่นเคยในทุกฤดูหาของป่า ข้าไปหาหน่อไม้ก่อนนะอีแพง เดี๋ยวค่ำๆก็กลับแล้ว ตาหมายตะโกนลาพลางก้าวเท้าเข้าสู่แนวไผ่หลังหมู่บ้าน บ้านห้วยเงา หมู่บ้านเล็กๆที่อยู่แนบชิดภูเขา ไม่มีใครรู้ว่าครั้งนี้คือการลาครั้งสุดท้าย ป่าไม้ในฤดูฝนช่างเขียวชอุ่มแต่ก็อันตราย เส้นทางลื่นชัน แสงแดดลอดลงมาไม่ถึงพื้น ทางเดินแคบและรกทึบ ต้องคอยแหวกพงหญ้าและใบไม้ที่คลุมเส้นทาง ตาหมายต้องคอยระวังเหยียบรากไม้เปียกลื่นและโคลนในทุกย่างก้าว ลมหายใจของเขาหนักขึ้นตามความชันของภูเขาที่ไต่ขึ้น เสียงนกเริ่มเงียบหาย มีเพียงเสียงฝีเท้าบนพื้นชื้นแฉะ กับเสียงใบไม้สั่นไหวเบาๆ ที่ไม่แน่ใจว่าเป็นลมหรือสิ่งใดในพงไม้ที่ลึกลับ เขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ยิ่งเดินแสงยิ่งจาง เสียงสัตว์เริ่มเงียบลง มีเพียงเสียงลมหายใจของตาหมาย กับเสียงฝีเท้าเหยียบใบไม้ชื้นแฉะ และเสียงบางอย่างคล้ายๆคนกระซิบเบาๆในพงไม้ ตาหมายหยุดชะงัก เสียงร้องแผ่วเบานั้นช่างคล้ายเสียงเมียของเขา อีแพง ตาหมายฉุกคิด อีแพงก็น่าจะอยู่ที่บ้านสิ ทำไมเสียงเหมือนดังมาจากที่ไกลๆนี้ เขาหันซ้ายแลขวา เรียกชื่อเมียเบาๆอย่างไม่รู้ตัว อีแพง แล้วเสียงแผ่วเบาเหมือนคนร้องไห้ก็ดังขึ้นจากเบื้องล่าง ตาหมายไม่ทันระวัง รีบชะโงกลงไปดู เท้าเหยียบโขดหินลื่น ลื่นไถลตกจากทางดินที่ลาดชัน ร่างของเขาหล่นพรวดหายเข้าไปในซอกลึกของหุบเขา เสียงแตกดังโพะจากกิ่งไม้ที่หักลงมาพร้อมร่างที่กระแทกพื้น ความเงียบเข้าครอบคลุมผืนป่า เหลือเพียงเสียงลมหวีดหวิวผ่านปลายไม้ไผ่ที่ไหวเอนตามแรงลม หลังจากเวลาล่วงเลยไป อีแพง ภรรยาของลุงหมายเริ่มกระวนกระวาย คอยแต่ชะเง้อมองไปตามทางที่มุ่งสู่ป่า ยังไม่มีทีท่าตาหมายจะกลับมา นี่ก็วันหนึ่งแล้วนะ มันไปหาหน่อไม้อะไรนานนักหนา ด้วยความร้อนใจ อดรนทนไม่ไหว ยายแพงจึงรีบไปหาผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่สี ยายแพงรีบเล่าเรื่องราวการหายตัวไปของตาหมายอย่างร้อนอกร้อนใจ ชาวบ้านนับสิบ ช่วยกันตามหาเข้าป่าอย่างเร่งรีบ ผู้ใหญ่สีนัดแนะให้ตั้งแถวขึ้นพร้อมกัน แล้วเดินเรียงหน้ากระดาน กระจายออกค้นหาทีละจุด นานถึงสามวันติดต่อกัน ก็ยังไร้วี่แววของตาหมาย ยังความร้อนใจมาให้ทุกคนในหมู่บ้าน หนึ่งในผู้ร่วมค้นหาคือ ผา ชายวัยกลางคน หน้าตาคล้ำเคร่ง ผูกผ้าโพกหัวอย่างพราน เขาสนิทกับตาหมายเหมือนญาติพี่น้อง เวลาล่วงเข้าวันที่สี่ของการค้นหา ผาเริ่มรู้สึกผิดสังเกต ลมเย็นเยือกผิดปกติ บรรยากาศป่าดูเงียบกว่าทุกวัน ตอนใกล้พลบค่ำ ขณะที่ทุกคนเริ่มทยอยออกจากป่า ผาเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ทำให้เขาหยุดเงี่ยหูฟังอยู่พักใหญ่ๆ เสียงนั้นคล้ายลมหายใจแผ่วเบาๆ เมื่อเขารู้ตัวอีกที ขบวนค้นหาก็เดินไปไกลแล้ว ผาพยายามเร่งฝีเท้าติดตาม แต่ก็ไม่สามารถตามขบวนทันได้ ความมืดเข้าปกคลุมทั่วทั้งผืนป่า รู้ตัวอีกทีเขาก็หลงกับคณะค้นหาเสียแล้ว เฮ้ย นี่มันทางไหนวะเนี่ย ผาหลงเข้าไปในเขตโขดหินสูง เขาไม่สามารถหาทางกลับได้ทันเวลา ด้วยความหิว พร้อมกับความเหนื่อยล้า เขาจึงตัดสินใจนอนบนโขดหิน พยายามก่อไฟเล็กๆ ห่มผ้าขาวม้าเฝ้ารอเวลาเช้า กลางดึกสงัด เสียงสายลมเยือกเย็นพัดวูบ ไฟก็มอดดับลงไปนานแล้ว อ๋อ เอ็งได้ยินข้าไหม เสียงนั้นชัดเจน คือเสียงของตาหมายนั่นเอง ตาหมายมายืนในชุดเดิมที่หายไป มือเปื้อนโคลน หน้าตาเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ดวงตานั้นหม่นเศร้า ข้าตกหน้าผาทางทิศเหนือ ข้าหนาว ข้ากลับไม่ได้ ช่วยพาข้ากลับบ้านเถิด ผาสะดุ้งตื่นขึ้น หัวใจเต้นแรง หูยังแว่วเสียงลมกระซิบว่า ทิศเหนือ ทางทิศเหนือ ยามเช้า ผารีบตัดสินใจ เดินย้อนเส้นทางจนเจอกลุ่มของผู้ใหญ่ศรี เมื่อเล่าความฝันให้ฟัง ทุกคนอึ้งเงียบสงัด ก่อนผู้ใหญ่ศรีพูดขึ้นว่า ไหนๆก็ไหนๆละ ก็ลองดู เผื่อตาหมายจะมาบอกทางจริงๆก็ได้ คณะค้นหาจึงเปลี่ยนเส้นทาง ไปทางผาหลืบ ด้านทิศเหนือ ระหว่างทาง เงาไม้แน่นทึบ แสงแดดแทบจะลดลอดไม่ถึงพื้น กลิ่นอับของป่าชื้น คล้ายควันจางๆ เส้นทางเต็มไปด้วยรากไม้และก้อนหินลื่นๆ ที่ต้องเหยียบอย่างระมัดระวัง ขณะเดินยังไม่ถึงครึ่งทาง ท้องฟ้าที่เคยครึ้มอยู่แล้วนั้น ก็มืดลงอย่างรวดเร็ว ก่อนที่สายฝนจะเทลงมาอย่างหนัก จนน่าตกใจ เสียงฝนกระทบใบไม้ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณป่า จนทุกคนต้องหยุดเดิน พากันหาที่หลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ผู้ใหญ่ศรีสั่งให้ทุกคนช่วยกันหากิ่งไม้ใบตอง มาทำที่กำบังฝนชั่วคราว พร้อมก่อไฟเพื่อคลายความหนาว ท่ามกลางเสียงฝนและเปลวไฟ ที่ลุกวูบไหว ทุกคน นั่งเงียบอย่างอึดอัด ก่อนชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ในกลุ่ม จะพูดขึ้นว่า ป่านี่มันแปลกนะ เหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา ชายอีกคน พยักหน้ากล่าวเบาๆ ป่านี้มีเจ้าของ เขาว่ากันว่าเจ้าป่าเจ้าเขา คอยคุ้มครอง ไม่ให้คนใจที่ไม่บริสุทธิ์เข้ามา บรรยากาศ เริ่มเงียบลงทุกขณะ จนผู้ใหญ่ศรี เดินไปหยิบเสบียงจากกระเป๋า เอาออกมาวางบนใบตองหน้ากองไฟ เขาก้มลงกล่าวเสียงหนักแน่น เจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย ขอให้เปิดทาง พวกข้าค้นพบญาติของเรา อย่าถือโทษโกรธใครเลย ไม่ถึงสิบนาที ฝนที่กระหน่ำอยู่กลับค่อยๆซาลงอย่างประหลาด ท้องฟ้าเปิดจนเห็นแสงเล็ดลอดออกมาจากยอดไม้ คณะเดินทาง จึงสามารถเดินทางออกต่อได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อไปถึงขอบหน้าผา ผาตะโกนชื่อตาหมายอยู่หลายครั้ง แล้วสายตา ก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างด้านล่าง เฮ้ย อยู่ตรงนั้นนี่ ใต้พงไม้ที่ล้มพัง คือร่างของตาหมายจริงๆ นอนแน่นิ่ง แต่ใบหน้ายังดูสงบ การพบศพสร้างความเศร้าและสะเทือนใจแก่หมู่บ้าน ทุกคน ร่วมจัดพิธีนำศพกลับบ้านในวันเดียวกันนั่นเอง คืนหลังพิธีศพ ผา นอนด้วยความอ่อนล้า ร่างกายปวดเมื่อย ในห้วงนิทรานั้น เขาฝันอีกครั้ง คราวนี้ตาหมายมายืนอยู่ในชุดขาว สะอาดไม่มีร่องรอยของบาดแผล สีหน้ายิ้มแย้ม ขอบใจเอ็งเด้อผา ข้ากลับบ้านได้แล้ว เอ็งช่วยข้าได้จริงๆ ข้าไปดีแล้ว ไม่เหงา ไม่หลงอีกแล้ว ข้าจะเฝ้าป่าทางโน้นให้พวกเอ็ง เมื่อผาตื่นขึ้น แสงแดดยามเช้าส่องลอดไม้ไผ่ที่ปลายชายคา เขารู้สึกอบอุ่นใจอย่างประหลาด และเมื่อเดินออกไปหน้าบ้าน เขาพบกับรอยเท้าเปียกที่ทอดยาวมาจากป่า รอยเท้านั้นจางไปช้าๆ ท่ามกลางหมอกยามเช้าที่ลอยสูงขึ้น เหมือนคนที่กลับถึงบ้านจริงๆ